สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 6 แล้วนะคะ ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ค่ะ คลิปนี้ใครชอบเลขฝันเกี่ยวกับรถ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะมีหลายฝันเลยที่เกี่ยวข้องกับรถค่ะ เข้ามาเก็บข้อมูลกันเอาไว้นะคะ เอาไปเปรียบเทียบกับฝันอื่นๆ หรือว่าฝันของเราเอง เผื่อแม่ย่านางท่านจะให้โชคค่ะ ไอ้ขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอให้คนเล่าฝันทุกคนจงร่ำรวยมหาศาลจากการแบ่งปันในครั้งนี้ค่ะ ไปดูฝันที่ 1 กันค่ะ ฝันที่ 1 จากช่องหมอหลวยนะคะ คุณแม่เขียวน้อยค่ะ แม่เขียวน้อยช่องหมอหลวยฝันว่าไปคลอดลูกบนรถกระบะค่ะ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยจอดเสียอยู่ที่หน้าบ้านนานแล้วนะคะ ในฝันจะคลอดลูกก็เลยจะขึ้นรถไปโรงพยาบาล แต่ว่าไปไม่ทัน คลอดลูกบนรถซะก่อน เลือดเนี่ยไหลเลอะทะเบียนรถด้วย ทะเบียนคือ 2856 ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เลข 6 กลับเป็นเลข 9 กันเอาไว้ด้วยค่ะ อายุผู้ฝันคือ 52 ย่าง 53 ปี เกิดพ.ศ. 2515 นะคะ เลขน่าลุ้นมากเลย อย่าลืมนะคะ เก็บข้อมูลแล้วอย่าลืมเอาไปซื้อด้วย ฝันที่ 2 ค่ะ เจ๊ผ้าแดงช่องเบานองค่ะ ที่จะเล่านี่เป็นเรื่องจริงไม่ใช่ฝันนะคะ เจ๊เขาเล่าว่าออกรถป้ายแดงมาใหม่ค่ะ วันที่ไปรับรถก็เตรียมพระหลวงปู่สวงกับขันห้าไปด้วย พอรับรถมาแล้วก็จอดเอาไว้ที่บ้าน เช้าวันต่อมาหลานตัวเล็กๆกำลังหัดพูดนะคะ วิ่งมาหาแล้วบอกย่าว่ามีผู้ชายแก่ๆนั่งอยู่ในรถ เจ๊ผ้าแดงก็พอจะรู้นะคะว่าท่านคือหลวงปู่สวง เพราะว่าในรถเนี่ยมีพระหลวงปู่อยู่ เจ๊ก็เลยบอกหลานไปว่าท่านเป็นเทวดาค่ะ ทะเบียนรถป้ายแดงคันนั้นก็คือ 0928 นะคะ ลองเอาไปตัดเล่นกันดูค่ะ ฝันที่ 3 ค่ะ ฝันของพี่เบิ้มช่องเขยอีสานใต้ค่ะ แกเล่าเอาไว้ 2 ฝันนะคะ ฝันแรกนั้นฝันว่าขับรถ6ล้อ ขนดินจะไปถมที่ค่ะ ในฝันก็มีคนบอกว่าให้ขับขึ้นไปข้างบนเลย ผู้ฝันก็ขับขึ้นไปข้างบนนะคะ เป็นทางชันขับไปขับมา รถลอยขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าแล้วค่ะ ขับสูงขึ้นไปถึงก้อนเมฆ ผู้ฝันก็จอดรถแล้วลงมาดูนะคะ ส่องดูทะเบียนรถ เห็นเลขทะเบียนคือ 601 ในฝันก็คิดอยู่นะคะว่าจะขับลงยังไง แต่สุดท้ายก็ขับลงมาจอดข้างล่าง ขับถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยปกตินะคะ ซึ่งทะเบียนรถเนี่ยปกติมันจะมีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าในฝันที่เห็นเนี่ยมีแค่ 3 ตัวเท่านั้น อย่าลืมกลับหัวเป็น 901 กันเอาไว้ด้วยนะคะ ไปดูฝันที่2นะคะ เล่าเอาไว้ว่า ขับรถไถนาคันน้อยเนี่ยไปขนฟืน แล้วรถติดหล่มค่ะ รถคันนี้ไม่มีทะเบียนนะคะ แต่ว่ามี 105 แรงม้า ตัวผู้ฝันนั้นอายุ 46 ปีค่ะ ชอบเลขไหนก็ลองเอาไปลุ้นกันดูค่ะ ฝันที่ 4 พระปริศนาช่องนนทิยาค่ะ พระท่านฝันเกี่ยวกับรถมา2 คืนแล้วนะคะ ฝันแรกเนี่ยฝันว่าโยมน้องสาวเอารถไปซ่อน บอกว่าไม่อยากให้พระขับ เดี๋ยวจะเอารถไปชน ในฝันท่านก็โมโหมากเลย ก็เลยไปเอาจักรยานมาขี่แทน ขี่ไปชนหมาอีก ทีนี้โมโหจัดก็เลยโยนจักรยานลงข้างทาง พอไปเอาจักรยานขึ้นมารถขาดเป็น2ท่อนแล้วค่ะ อีกฝันนั้นท่านฝันว่ามีรถกระบะจอดเอาไว้ตรงบันไดนะคะ แล้วท่านก็เอารถเก๋งคันที่น้องสาวเอาไปซ่อนนั่นแหละค่ะ มาจอดตะแคงขวางเอาไว้ เหมือนกันไม่ให้รถกระบะไหล ในฝันก็เป็นไปได้หมดนะคะ ทั้งที่เรื่องจริงนั้นก็ไม่รู้ว่าไปจับรถตะแคงได้ยังไงนะคะ ทะเบียนรถกระบะพระท่านไม่ทราบค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถเก๋งที่ฝันถึง2รอบนั้นก็คือ 9546 และพระอาจารย์ท่านก็ยังตีเลขรถจักรยานขาด2ท่อน บวกรวมกับเลขสูตรของท่านนะคะ ก็เลยให้เลขมาเป็น 76 61 แล้วก็ 62 ค่ะ อย่าลืมกลับหัวเลข 6 เป็นเลข 9 กันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ 5 ค่ะ จากช่องช่างนุพารวย ช่างนุฝันเองนะคะ ฝันว่าไปยืมรถกระบะคุณตามาขนของให้แม่ พอขับรถกระบะออกมา วัวของตาก็วิ่งสวนออกมาค่ะ วิ่งหายไปเลยนะคะ ผู้ฝันก็เลยไปช่วยตามจับวัวให้ ตามไปเจอวัวออกลูก พอออกลูกเสร็จมันก็วิ่งกลับมาเข้าคอกเอง ผู้ฝันกับคุณตาจะเข้าไปจับวัวนะคะ แต่ว่าวัวมันตกใจค่ะ วิ่งหนีขึ้นไปอยู่บนรถกระบะ คันที่ผู้ฝันจะยืมไปขับนั่นแหละค่ะ ทะเบียนกระบะคุณตาที่วัวขึ้นไปก็คือ 3450 ผู้ฝันตีเลขวัวคลอดลูกด้วยเป็นเลข 410 ค่ะ ฝันที่ 6 ค่ะ ฝันน้องเนยช่องบ่าวนอง น้องฝันว่ามีคนมายืมรถไปให้หลวงปู่สวงนั่งนะคะ คนที่มายืมเนี่ยเป็นผู้ชายแก่ๆ ไม่รู้จักเหมือนกันว่าเป็นใคร แต่ผู้ฝันก็ให้ยืมนะคะ ยื่นกุญแจรถให้ พอได้กุญแจแล้ว ผู้ชายคนนั้นก็พาพระมาขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปค่ะ สักพักก็ขับรถมาคืน แล้วพูดว่า รถคันนี้จะให้โชคอีกนะ ซึ่งทะเบียนรถคันนั้นก็คือ 209 นะคะ ฝันที่ 7 ค่ะ ฝันจากกลุ่มหวยฝันใน Facebook เป็นผู้ชายค่ะ ฝันว่ารถหาย ทะเบียนรถคือ 72 อีกคันเป็นผู้หญิงเล่าฝันนะคะ ฝันว่ารถหายเหมือนกัน แต่คนที่เอาไปเนี่ยโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะเอารถมาคืนให้ แต่ผู้ฝันดันตื่นซะก่อนนะคะ ก็เลยยังไม่ได้รถคืน ทะเบียนรถคือ 5492 ค่ะ ฝันที่ 8 จากกลุ่มฝันใน Facebook ค่ะ ผู้หญิงฝันนะคะ เล่าเอาไว้ว่าเขาฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์หาย ในฝันเนี่ยเสียใจร้องไห้หนักมาก ทะเบียนรถคันนั้นคือ 7043 ค่ะ ฝันที่ 9 ค่ะ ไปดูฝันของพ่อชัยคนฝันแม่นจากช่องเขยอีสานใต้กันบ้าง งวดนี้ฝันว่าได้นำเครื่องเซ่นไหว้ไปไหว้ผีบรรพบุรุษนะคะทำบุญเข้าสากเดือน 10 นั่นแหละค่ะ ในฝันจุดธูปไหว้เสร็จแล้ว เห็นธูปเนี่ยงอเป็นตัวเลขลงมานะคะ มองเป็นเลข 99 แล้วก็มองเห็นเลขที่กล้วยนะคะ กล้วยหอมที่นำไปไหว้ขึ้นเลขมาเป็นเลข 62 ค่ะ 99 ก็อาจจะตีเป็น 92 ก็ได้ ซึ่งตรงกับเลข 62 ด้วยนะคะ หากกลับหัวก็จะเป็นเลข 92 เช่นกัน สถานที่ไหว้ก็คือบ้านหลังเก่านะคะ บ้านเลขที่ 71 ซึ่งปัจจุบันบ้านหลังนี้รื้อถอนไปหมดแล้วค่ะ ฝันที่ 10 นะคะ ฝันของยายสวยช่องพ่อใหญ่ที ฝันว่ามีผู้ชายร่างสูงใหญ่มาเขียนเลขให้ค่ะ ในฝันเนี่ยเขาบอกว่าให้ลบเลขอื่นๆออกไปให้หมดเลย แล้วแกก็เขียนเลขให้ใหม่เป็นเลข 851 ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ คุณยายบอกว่าหลังจากฝันแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็เลยลุกขึ้นมานั่งสมาธินะคะ นั่งได้แป๊บหนึ่งก็นอนต่อ ฝันซ้ำเหมือนเดิมอีกค่ะ ว่าเขามาเขียนเลขให้เลข 851 ตัวเดิม งวดที่แล้วยายก็ถูกเลขนะคะ ถือว่ายายเนี่ยเป็นคนที่ฝันแม่นพอสมควรค่ะ ลองตามลองแยกกันเล่นดูนะคะ ตัดเล่นดู 851 ค่ะ แถมเลขจากร่างทรงแม่หมอแมว เข้าทรงทั้งหมด 3 องค์นะคะ แอดรวบรวมมาให้เพื่อนๆนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคดูนะคะ แม่แมวเข้าทรงน้องกุมารน้องน้อยให้เลข 673 17 แล้วก็ 32 ค่ะ เข้าทรงปู่พญานาคมุจลินให้เลข 563 37 แล้วก็ 79 เข้าทรงแม่ตะเคียนทองนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนให้เลข 473 15 แล้วก็ 17 ค่ะ เพื่อนๆเลือกเอาที่ชอบได้เลยนะคะ ถ้าพิจารณาดีๆ จะมีเลขที่ตรงกันอยู่ด้วยค่ะ ทั้งหมดที่เล่ามานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วย ใครที่มีฝันดีๆ อยากแบ่งปันเพื่อนๆ ก็ลงเอาไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แอดขอให้ทุกคนโชคดี ถูกรางวัลใหญ่ๆกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ